5 โมงครึ่งเสาร์ที่ 8 กรกฎาคมนี้ LWC ลุมพินี World Championship Super Champ ศึกมวยรอบเงินชโย สินเชื่อจำนำทะเบียน พิกัด 143 ปอนด์สายบี สมิงหนุ่ม เอ็มเอกชาติ เจ้าจุกขาลุยจากสงขลา ประธานพรชำนาญแทน จอมเก๋าอาวุธหนักจากโคราช วาหิดนิขะเปอร์เซียกำปั้นโหดจากอิหร่าน เช็คบลุกมวยร่างโยงพันเดือดจากนิวซีแลนด์ ศึกมวยรอบ Global House กลางปี พิกัด 126 ปอนด์รอบรองชนะเลิศเพชรนรินทร์เสถียรมวยไทย ขุนศอกแดนดอกบัว ขุนพลเอกเมืองนนท์จอมเตะทะเลเดือด สิงห์สยามพีบุญหลาย แข้งสายจอมสังหาร บ้านบึง เพชรบ้านบึง ขาลุยลุ่มน้ำเค็ม ศึกไต่บัลลังก์แชมป์พิกัด 160 ปอนด์มวยเก๋าเข่าโหด ยอดดีเซล ลูกเจ้าแม่ไซทองปะทะแชมป์ยุโรปกำปั้นดุ เคนดัน คาราเคิร์จากเบลเยียม ลุมพินี World Championship Super Champ สดทางช่อง 8 เสาร์นี้ 5 โมงครึ่งเป็นต้นไป ห้ามพลาด Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณ